พระโสณกุฏิกัณณเถระ ผู้เลิศทางวาจาไพเราะ ย้อนหลังไปเมื่อครั้งต้นพุทธกาลยังมีอุบาสิกานางหนึ่งนามว่ากาลี ได้แต่งงานอยู่กินกับเศรษฐีแห่งแว่นแคว้นอวันตีจนมีครรภ์แก่นางก็ได้กลับมาเพื่อทำการคลอดที่ตระกูลของตนซึ่งอยู่ในเมืองราชคฤห์ครั้งนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ใหม่ๆและได้แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันโปรดปัญจวัคคีย์โดยมีเทพพยดาในหมื่นจักรวาลมาประชุมเพื่อฟังธรรมด้วย ในบรรดาเทพพยดาที่มาประชุมฟังธรรมนั้น ก็มีเสนาบดีของท้าวเวสสุวรรณตนหนึ่ง นามว่าสาตาคีรยักษ์ได้มาฟังธรรมอยู่ด้วย เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจบปรากฏว่าสาตาคีรยักษ์ได้เกิดความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยอย่างไม่สิ้นคลอน หลังจากนั้นก็ทำให้หวนนึกไปถึงเหมวัตยักษ์ผู้เป็นเพื่อน ว่าได้มาฟังธรรมในครั้งนี้ด้วยหรือไม่หนอเมื่อเหลียวดูไปจนทั่วไม่เห็นเหมวัตยักษ์ผู้เป็นเพื่อนก็คิดว่าเพื่อนเราคงจะยังไม่รู้ว่าบัดนี้พระรัตนตรัยได้อุบัติบังเกิดขึ้นแล้วในโลกควรที่เราจะไปบอกให้เพื่อนของเราได้รู้ กล่าวทางฝ่ายเหมวัตยักษ์ก็คิดที่จะมาชวนสาตาคิรยักษ์ให้มาเที่ยวที่ป่าหิมพานต์เช่นกันเนื่องจากในขณะนี้ที่ป่าหิมพานต์ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ดอกไม้เกิดบานสะพรั่งผิดฤดูกาลต่างฝ่ายต่างเหาะมาเจอกันณเบื้องบนอากาศ ตรงนิวาสถานของอุบาสิกากาลีพอดีเมื่อเจอกันแล้วสาตาคิรยักษ์จึงร้องถามไปก่อนว่า เอ้าสหายจะไปไหนล่ะนี่ ก็จะไปหาสหายนะสิเหมวัตยักษ์ตอบ มีธุระอะไรเหรอสาตาคิรยักษ์ย้อนถาม ความจริงก็ไม่มีธุระอะไรมากหรอกเป็นแต่เพียงเราอยากจะชวนท่านไปเที่ยวป่าหิมพานต์เพื่อชมดอกไม้นานาพันธุ์ซึ่งบานสะพรั่งผิดฤดูกาล แล้วท่านรู้ไหมว่าทำไมดอกไม้ในป่าหิมพานต์จึงผลิดอกผิดฤดูกาล ไม่ทราบเหมือนกันแล้วสหายรู้สาเหตุหรือเปล่าล่ะ รู้สิสาเหตุที่ดอกไม้ผลิดอกบานสะพรั่งผิดฤดูกาลเช่นนี้ก็สืบเนื่องมาจากสิทธัตถราชกุมารผู้ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนากันแรกชื่อว่าพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรในท่ามกลางเทวดาจากหมื่นจักรวาลโดยมีฤาษีปัญจวัคคีย์รับฟัง การที่ท่านเห็นดอกไม้ในป่าหิมพานต์บานสะพรั่งนั้น ความจริงไม่ใช่บานสะพรั่งเฉพาะที่ป่าหิมพานต์เท่านั้นแม้ที่อื่นๆก็บานสะพรั่งอยู่ทั่วไปเสมือนพวงมาลาที่ร้อยไว้เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาพระมหาบุรุษ เอาละข้อนั้นขอยกไว้ก่อนเถิดสหายพระมหาบุรุษทรงเป็นบรมครูของชาวโลกนั้นท่านได้เห็นมาเองหรือว่ามีใครบอกท่านมา เราได้เห็นมาเองและยิ่งไปกว่านั้นเรายังได้มีโอกาสฟังพระธรรมของพระองค์รู้สึกเกิดความเลื่อมใส การที่เรามาหาท่านในครั้งนี้ก็ด้วยต้องการให้ท่านได้มีโอกาสฟังธรรมและเกิดความเลื่อมใสเช่นเดียวกับเราด้วย ในขณะที่สาตาคิรยักษ์กับเหมวัตยักษ์สนทนากันอยู่นั้นก็เป็นเวลาเดียวกับที่นางกาลีอุบาสิกาลุกขึ้นมาจากที่นอนพอดี ใครนะมาสนทนากันในยามนี้ นางเริ่มสงสัยและพยายามเงี่ยหูฟังก็รู้ชัดว่านี่เป็นเสียงของอมนุษย์อย่างแน่นอน นางได้พยายามฟังการสนทนาของยักษ์ทั้งสองต่อไป ยักษ์ทั้งสองได้คุยถึงเรื่องพระบรมศาสดาโดยสาตาคิรยักษ์ได้พรรณนาคุณว่าพระบรมศาสดานั้นทรงสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยพระสรีระสมบัติและพระคุณสมบัติโดยอเนกประการ รูปกายของพระองค์สง่างามผิดกว่าคนธรรมดาประกอบด้วยลักษณะแห่งมหาบุรุษครบทั้งสามสิบสองประการส่วนพระคุณสมบัตินั้นเล่าพระองค์ก็ทรงประกอบไปด้วยพระปัญญาอันบริสุทธิ์น้ำพระทัยอันใสสะอาดและพระมหากรุณาอันไม่มีประมาณ เหมวัตยักษ์ได้ฟังก็เกิดความเลื่อมใสและศรัทธาก็ตั้งมั่นในคุณพระรัตนตรัยอย่างไม่หวั่นไหวสั่นคลอน กล่าวฝ่ายนางกาลีอุบาสิกาเมื่อได้ฟังสาตาคิรยักษ์พรรณนาถึงคุณของพระพุทธเจ้าเช่นนั้น ก็ทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งทั้งที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเช่นเดียวกับเหมวัตยักษ์เหมือนกับได้บริโภคอาหารที่เขาจัดไว้เพื่อผู้อื่นฉันใดก็ฉันนั้นหลังจากที่อุบาสิกากาลีได้เกิดความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยแล้วนางก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายในคืนวันนั้นเองบุตรชายที่คลอดออกมาปรากฏว่าเป็นผู้มีผิวสวยงามจึงได้นามว่าโสนะ และอาศัยที่ต่อมาท่านได้ต่างหูราคาหนึ่งโกดมาเป็นเครื่องประดับจึงมีคำว่ากุติกันนะต่อท้ายชื่อกลายเป็นโสณกุฏิกัณณะด้วยประการฉะนี้ สำหรับมูลเหตุที่ทำให้ท่านโสณกุฏิกัณณะเกิดความเลื่อมใสจนถึงขั้นออกบวชนั้นก็มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยที่ท่านโสณกุฏิกัณณะโตเป็นหนุ่มนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่พระมหากัจจายนะเถระไปพักจำพรรษาอยู่ที่ภูเขาในแว่นแคว้นอวันตีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของท่านโสณกุฏิกัณณะนัก จึงทำให้ท่านโสณกุฏิกัณณะได้มีโอกาสไปฟังธรรมในสำนักของท่านพระมหากัจจายนะเถระอยู่บ่อยๆจนเป็นเหตุทำให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งถึงขนาดสร้างวิหารถวายพระมหากัจจายนะเถระพร้อมทั้งถวายการอุปถากบำรุงด้วยปัจจัยสี่ ในเมื่อท่านโสณกุฏิกัณณะบำรุงพระมหากัจจายนะเถระด้วยปัจจัยสี่พระมหากัจจายนะเถระในฐานะที่ท่านเป็นบรรพชิตท่านก็ให้ธรรมะเป็นการตอบแทน อาศัยที่ท่านโสณกุฏิกัณณะได้ฟังธรรมอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้จิตใจเกิดความวิริยะอุตสาหะที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านโสณกุฏิกัณณะ ได้เดินทางไปค้าขายที่กรุงอุเชนีโดยใช้เกวียนเป็นพาหนะในระหว่างทางได้พบเปรตสามตนตนหนึ่งกำลังกินเนื้อของตนเองส่วนอีกสองตนนั้นเป็นเปรตเด็กซึ่งมีโลหิตดำไหลออกจากปากเมื่อถามถึงบุพกรรมก็ได้ทราบว่าเปรตตนที่กำลังกินเนื้อของตนเองนั้น เป็นเพราะผลแห่งกรรมชั่วในสมัยที่เป็นมนุษย์ได้เป็นพ่อค้าโกงหลอกลวงเอาสิ่งของของผู้อื่นมากินกับทั้งได้ด่าว่าสมณะที่เที่ยวบิณฑบาตว่า พวกท่านจงกินเนื้อของตัวเองสิจะมาขอชาวบ้านเขาทำไม ส่วนเปรตเด็กอีกสองตนซึ่งมีโลหิตดำไหลออกจากปากนั้นก็เป็นเพราะผลแห่งกรรมชั่วที่ตัวเองเคยทำไว้สมัยที่ยังเป็นมนุษย์อีกเช่นกัน คือเวลาที่มารดาของตนนิมนต์พระอรหันต์มาฉันอาหารที่บ้านก็มักจะด่าว่ามารดาพร้อมกับแช่ง ขอให้อาหารที่พระฉันจงเป็นโลหิตดำไหลออกจากปากพระเถอะ เมื่อตายไปจึงได้ไปตกนรกพ้นจากนรกก็มาเกิดเป็นเปรตเสวยทุกขเวทนาอยู่ในบัดนี้ ท่านโสณกุฏิกัณณะพอได้ทราบถึงบุพกรรมของเปรตทั้งสามตนเช่นนั้นก็ยิ่งรู้สึกสลดใจมากเห็นทุกข์เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดได้ชัดขึ้น ว่าตราบใดที่คนเรายังคงตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสฝ่ายต่ำอยู่โอกาสที่จะพลาดพลั้งทำผิดด้วยจิตอันเป็นบาปก็ย่อมจะเกิดได้ด้วยกันทุกคนเมื่อทำไปแล้วก็ย่อมจะส่งผลให้ต้องทนทุกข์เหมือนอย่างเปรตทั้งสามตนที่ได้พบเห็นมาซึ่งไม่รู้ว่าจะถึงเวลาสิ้นเวรสิ้นกรรมกันเมื่อไรนึกแล้วก็ให้รู้สึกหดหู่ใจเสียนี่กระไร เมื่อท่านโสณกุฏิกัณณะได้เดินทางกลับมาถึงบ้านก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ท่านพระมหากัจจายนะเถระฟังซึ่งพระเถระก็ได้แสดงธรรมและให้โอวาท พอท่านโสณกุฏิกัณณะได้ฟังธรรมเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ทำให้เกิดความคิดว่าคฤหัสถ์นี้คับแคบเป็นทางมาของกิเลสต่างๆแต่บรรพชาเป็นทางอันปลอดโปร่งการที่คนครองเรือนจะมาประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์นั้นเป็นไปได้ยากมีทางเดียวเท่านั้นที่จะทำได้คือต้องออกบวช เมื่อคิดเช่นนั้นแล้ววันต่อมาท่านได้นำความนี้ไปบอกกับพระมหากัจจายนะเถระพระเถระได้ห้ามปรามถึงสามครั้งสามคราบอกว่าคิดให้ดีเสียก่อนเพราะชีวิตของนักบวชนี้มันไม่ได้สบายอย่างที่ใครๆคิดหรอกนะต้องมีความอดทนและต้องทวนกระแสโลกในหลายๆเรื่องทีเดียวแต่ท่านโสณกุฏิกัณณะก็ยังยืนกรานที่จะขอบวชให้ได้ ท่านพระมหากัจจายนะเถระจึงได้บวชท่านโสณกุฏิกัณณะให้เป็นสามเณร ความจริงตอนนั้นท่านโสณกุฏิกัณณะมีอายุครบที่จะบวชพระได้แล้วแต่เนื่องจากในขณะนั้นมีพุทธบัญญัติอยู่ว่าการจะบวชพระให้ใครต้องประชุมสงฆ์ให้ได้สิบรูปเป็นอย่างน้อยแต่แว่นแคว้นอวันตีในขณะนั้นมีพระน้อยไม่ถึงสิบรูปจึงไม่สามารถจะทำการบวชพระให้กับท่านโสณกุฏิกัณณะได้ ด้วยเหตุนี้ท่านโสณกุฏิกัณณะจึงต้องอยู่ในสภาวะเป็นสามเณรเพื่อรอที่จะบวชพระอยู่ถึงสามปี พอการเวลาล่วงเลยมาได้สามปีแว่นแคว้นอวันตีได้มีพระจรจากที่ต่างๆเข้ามาอยู่จำพรรษามีจำนวนครบสิบรูปแล้วท่านพระมหากัจจายนะเถระจึงได้จัดการอุปสมบทท่านโสณกุฏิกัณณะสามเณรให้เป็นพระภิกษุตามความประสงค์โดยท่านพระมหากัจจายนะเถระได้ทำหน้าที่เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ ท่านพระโสณกุฏิกัณณะเมื่ออุปสมบทแล้วก็ได้ตั้งใจเจริญพระกรรมฐานอยู่ในสำนักของพระมหากัจจายนะเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ท่านเป็นผู้ตั้งใจอยู่ในความไม่ประมาทพิจารณาชีวิตเห็นเป็นของน้อยไม่จีรังยั่งยืนมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาภายในเวลาไม่ช้าไม่นานท่านก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา ในพรรษานั้นท่านพระโสณกุฏิกัณณะได้จำพรรษาอยู่ที่แคว้นอวันตีพอออกพรรษาท่านก็ได้ลาพระมหากัจจายนะเถระเพื่อไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่เชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี การเดินทางมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าของท่านพระโสณกุฏิกัณณะในครั้งนี้พระมหากัจจยนะเถระได้ฝากให้มากราบทูลขอพุทธานุญาตลดหย่อนเกี่ยวกับข้อบัญญัติทางพระวินัยบางประการอาทิเช่น ตามชนบทที่หาพระยากก็ขอให้โปรดทรงอนุญาตให้อุปสมบทได้ด้วยพระสงฆ์ตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไปไม่จำเป็นต้องถึงสิบรูป และอาศัยที่แคว้นอวันตีนั้นมีดินดำมากมีดินแข็งมากก็ขอได้โปรดมีพุทธานุญาตให้ใช้รองเท้าหลายชั้นได้และอีกประการหนึ่งประชาชนในแว่นแคว้นนี้เขานิยมอาบน้ำทุกวันชอบทำความสะอาดด้วยการอาบน้ำขอพระผู้มีพระภาคจงทรงอนุญาตการอาบน้ำได้เป็นนิจในอวันตีชนบทเถิด เมื่อท่านพระโสณกุฏิกัณณะได้รับฝากถ้อยคำของพระมหากัจจายนะเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์แล้วท่านก็ได้กราบลากลับมาจัดเก็บเสนาสนะให้เป็นที่เรียบร้อยเสียก่อนแล้วจึงถือเอาบาตรและจีวรออกไปโดยก่อนไปท่านได้แวะไปหาโยมแม่ของท่านก่อนเพื่อบอกให้ทราบว่าท่านกำลังจะเดินทางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อโยมแม่ของท่านทราบเช่นนั้นก็จึงได้ฝากผ้ากำพลซึ่งมีค่ามากผืนหนึ่งไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วย การเดินทางมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าในคราวนั้นนอกจากท่านพระโสณกุฏิกัณณะจะได้ทำหน้าที่ทูลขออนุญาตให้ทรงลดหย่อนข้อบัญญัติในทางพระวินัยบางประการตามคำของพระมหากัจจายนะเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์แล้วท่านยังได้แสดงความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งให้ปรากฏอีกด้วยคือความสามารถทางด้านการแสดงธรรมด้วยถ้อยคำอันไพเราะเล่ากันว่าในคืนที่ท่านมาเข้าเฝ้านั้น หลังจากที่ได้จำวัดเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนพอเป็นที่สบายแล้วพระพุทธองค์ก็ได้โปรดให้ท่านพระโสณกุฏิกัณณะแสดงธรรมถวาย ท่านพระโสณกุฏิกัณณะได้แสดงธรรมด้วยท่วงทำนองเสียงอันไพเราะสนอโสตยิ่งนัก ขนาดพระพุทธองค์ก็ยังทรงประทานสาธุการตรัสสรรเสริญว่า ดีแล้วละโสนะเธอแสดงธรรมด้วยเสียงอันไพเราะสละสลวยทำให้ฟังง่าย การสาธุการนี้มิใช่ว่าจะมีเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นแม้แต่เทวดาที่ได้ยินต่างก็ให้สาธุการโดยทั่วหน้ากัน ขนาดเทวดาที่อยู่ในบ้านของโยมแม่แห่งท่านโสณกุฏิกัณณะก็ยังให้สาธุการจนโยมแม่ของท่านแปลกใจถามว่านั่นเสียงใครเทวดาจึงได้ปรากฏกายขึ้นและได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้โยมแม่ของท่านได้ทราบ ตอนกลับไปถึงแคว้นอวันตีหลังจากที่ได้แจ้งเรื่องที่ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาให้พระมหากัจจยนะเถระได้ทราบแล้ว วันรุ่งขึ้นท่านก็ได้ไปบิณฑบาตที่บ้านโยมแม่เมื่อโยมแม่เห็นท่านกลับมาแล้วก็ดีใจอยากทราบเรื่องราวที่ได้ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาจากปากของพระลูกชายจึงได้นิมนต์ให้ขึ้นไปฉันอาหารบนเรือน พอฉันเสร็จโยมแม่ก็ถามว่า ท่านได้แสดงธรรมถวายพระบรมศาสดาและพระบรมศาสดาได้ทรงประทานสาธุการจริงหรือ ท่านจึงถามโยมแม่ว่าโยมรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร โยมแม่จึงได้เล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นว่าเหตุที่ตนรู้ ก็เพราะเทวดาที่อยู่ในเรือนบอก ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าพระลูกชายจะเป็นฝ่ายแสดงธรรมถวายพระบรมศาสดา แต่เมื่อถามย้ำและเทวดาได้ยืนยันว่าพระโสณกุฏิกัณณะเป็นฝ่ายแสดงธรรมถวายพระบรมศาสดาก็จึงเกิดปีติและคิดว่า อยากจะนิมนต์ให้ท่านพระโสณกุฏิกัณณะแสดงธรรมโปรดด้วยเหตุนั้นจึงได้บอกความประสงค์เรื่องนี้ให้ท่านพระโสณกุฏิกัณณะซึ่งเป็นพระลูกชายทราบและได้กำหนดวันที่จะนิมนต์มาแสดงธรรม ซึ่งท่านพระโสณกุฏิกัณณะก็ได้รับนิมนต์โดยดุษฎี พอถึงวันฟังธรรมอุบาสิกากาลีผู้เป็นโยมแม่ของพระโสณกุฏิกัณณะก็ได้พาบริวารไปฟังธรรมซึ่งได้จัดให้มีขึ้นณมณฑปซึ่งนางได้สร้างไว้ภายในพระนครเพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมนั่นเอง วันนั้นบ้านของนางมีหญิงรับใช้เฝ้าบ้านอยู่คนเดียวจึงเป็นการเปิดโอกาสให้โจรกลุ่มหนึ่งได้โอกาสทำโจรกรรมเพราะเจ้าของบ้านไม่อยู่และคนในบ้านก็ออกไปฟังธรรมกันหมด ในขณะที่สมุนโจรลงมือทำการโจรกรรมนั้น ฝ่ายหัวหน้าโจรก็มาคุมเชิงอยู่ณสถานที่ฟังธรรมโดยตั้งใจว่าถ้าอุบาสิกาเกิดรู้เรื่องว่าบ้านถูกโจรกรรมและรีบร้อนที่จะกลับบ้านเราก็จะลงมือฆ่าอุบาสิกาเสีย กล่าวฝ่ายหญิงรับใช้ที่อยู่เฝ้าบ้านอุบาสิกาเมื่อเห็นพวกโจรแอบเข้ามาทำโจรกรรมในบ้านเช่นนั้นก็จึงวิ่งกระหืดกระหอบรีบมาบอกอุบาสิกาว่าในขณะนี้ที่บ้านกำลังถูกโจรกรรม อุบาสิกากาลีเมื่อได้ยินหญิงรับใช้มาบอกเช่นนั้นแทนที่จะรู้สึกวิตกกังวลหรือแสดงความโกรธแค้นพวกโจรแต่ที่ไหนได้กลับแสดงอาการเป็นปกติและยังได้พูดกับหญิงรับใช้ผู้นั้นไปว่า พวกโจรอยากจะได้ทรัพย์สินอะไรก็จงขนไปเถอะเจ้าอย่ามารบกวนเวลาฟังธรรมของเราเลย ฝ่ายหัวหน้าโจรที่คอยซุ่มสังเกตการอยู่พอได้ยินอุบาสิกาพูดกับหญิงรับใช้เช่นนั้นก็นึกกลัวบาปขึ้นมาว่าคนมีคุณงามความดีเห็นป่านนี้หากเรายังคิดที่จะประทุษร้ายล่วงเกินชีวิตและทรัพย์สินเห็นทีฟ้าดินจะต้องลงโทษเราแน่เมื่อคิดได้เช่นนั้นจึงสั่งลูกน้องให้ไปบอกพวกสมุนที่กำลังทำการโจรกรรมอยู่ว่าให้หยุดทำโจรกรรมแล้วให้นำทรัพย์สินทั้งหมดไปคืนไว้ณที่เดิมให้เรียบร้อยอย่าให้ตกหล่น พวกสมุนโจรก็ทำตามคำสั่งของหัวหน้าโจรทุกประการ เมื่อคืนของเข้าที่เข้าทางแล้วพวกสมุนโจรทั้งหมดก็ได้ตามมาสมทบกับหัวหน้าโจรณสถานที่ฟังธรรม พอท่านพระโสณกุฏิกัณณะแสดงธรรมจบลงหัวหน้าโจรก็ได้ไปหมอบลงแทบเท้าของอุบาสิกาและขอขมา ขอได้โปรดยกโทษให้แก่กระผมด้วยเถิด อะไรกันพ่อคุณ อุบาสิกากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แปลกใจเพราะไม่รู้อิโนอิเน จู่ๆก็มีคนมาขอให้ยกโทษให้ หัวหน้าโจรจึงได้สารภาพผิดจำเดิมตั้งแต่ต้นอุบาสิกากาลีทราบเรื่องเช่นนั้นก็ได้กล่าวยกโทษด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสว่า พ่อคุณถ้าเรื่องเป็นเช่นนั้นฉันก็ยินดียกโทษให้ เมื่อพวกสมุนโจรเห็นหัวหน้าโจรกล่าวขอขมาก็จึงได้ก้มลงกราบขอขมาบ้างซึ่งอุบาสิกากาลีก็ยกโทษให้ทุกคน พออุบาสิกายกโทษให้แล้วพวกโจรทั้งหมดก็ได้ขอบวชในสำนักของท่านพระโสณกุฏิกัณณะซึ่งท่านก็ได้ทำการบวชให้ตามความประสงค์ เมื่อพวกโจรได้บวชแล้วก็ได้ตั้งใจเจริญพระกรรมฐานอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง เมื่อถึงวาระที่พระภิกษุเหล่านั้นจะได้บรรลุพระอรหัตผล พระทศพลบรมศาสดาก็ได้แสดงปาฏิหาริย์มาปรากฏกายอยู่เฉพาะหน้าแล้วแสดงธรรมิกถาให้ฟังมีใจความว่า ภิกษุใดมีปกติอยู่ด้วยเมตตาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาภิกษุนั้นพึงบรรลุถึงสันติบทคือพระนิพพานซึ่งเป็นที่เข้าไประงับสังขารทั้งหลายทั้งมวลภิกษุพึงตัดธรรมห้าอย่างคือสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่างพึงละธรรมห้าอย่างคือสังโยชน์เบื้องบนห้าอย่างและพึงยังคุณธรรมห้าอย่างคืออินทรีย์ห้าอันได้แก่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ภิกษุล่วงกิเลสเครื่องข้องห้าอย่างคือราคะโทสะโมหะและทิฏฐิได้แล้วเขาเรียกว่าผู้ข้ามโอคะคือห้วงน้ำใหญ่สี่อย่าง ห้วงน้ำคือกามหนึ่งภพหนึ่งทิฏฐิหนึ่งอวิชชาหนึ่งซึ่งเป็นห้วงน้ำที่ข้ามพ้นยากภิกษุเธอจงเพ่งอย่าประมาทจิตของเธออย่าหมุนไปในกามคุณฌานย่อมไม่มีในบุคคลผู้ไม่มีปัญญาและปัญญาก็ย่อมจะไม่มีในบุคคลผู้ไม่มีฌาน ฌานและปัญญาย่อมมีในบุคคลใดบุคคลผู้นั้นก็ย่อมอยู่ใกล้พระนิพพาน ความยินดีในพระนิพพานย่อมมีแก่ภิกษุผู้เข้าไปสู่เรือนว่างผู้มีจิตสงบแล้วผู้เห็นแจ้งธรรมอยู่โดยชอบภิกษุพิจารณาอยู่ซึ่งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งขันธ์ทั้งหลายโดยอาการใดๆเธอย่อมได้ปิติและปราโมทย์โดยอาการนั้นๆ การได้ปิติและปราโมทย์นั้นเป็นธรรมะอันไม่ตายของผู้รู้แจ้งทั้งหลาย ธรรมนี้คือความคุ้มครองซึ่งอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจหนึ่งความสันโดษหนึ่งความสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่งเป็นเบื้องต้นแห่งธรรมอันไม่ตายและย่อมมีแก่ภิกษุผู้มีปัญญาในพระศาสนานี้เธอจงคบมิตรที่ดีงามมีอาชีพอันบริสุทธิ์ไม่เกียจคร้านพึงเป็นผู้ประพฤติในปฏิสันถานพึงเป็นผู้ฉลาดในอาจาระคือมีมารยาทดีเพราะเหตุนั้นเธอจักเป็นผู้มากด้วยปราโมทย์กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เมื่อพระจอมไตรบรมศาสดาได้แสดงธรรมิกถาจบลงพระภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาก็เป็นอันว่าลูกศิษย์ของท่านพระโสณกุฏิกัณณะซึ่งอดีตเคยเป็นโจรมาก่อนก็ได้พลิกชีวิตจากร้ายกลับมาตั้งอยู่ในคุณธรรมความดีขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าได้เลื่อมใสในคุณงามความดีของอุบาสิกากาลีผู้เป็นโยมแม่ของท่านพระโสณกุฏิกัณณะเป็นเบื้องต้นนั่นเองคุณงามความดีของท่านพระโสณกุฏิกัณณะเถระถ้าหากจะแยกย่อยออกไปแล้วมีมากแต่ถ้าจะย่นย่อแล้วท่านก็มีคุณความดีที่เห็นได้ชัดๆอยู่สองส่วนคือคุณความดีส่วนตัวของท่านก็คือท่านสามารถทำลายกิเลสอารมณ์เศร้าหมองทั้งหลายแหล่ให้สูญสิ้นไปจากใจของท่านได้อย่างสิ้นเชิง ทำให้จิตใจท่านมีความผุดผ่องไม่เศร้าหมองด้วยเครื่องหมักดองคือกิเลสอีกต่อไป และในเมื่อใจท่านสะอาดสดใสพฤติกรรมทางกายวาจาก็ย่อมจะเรียบร้อยงามตาไปด้วยทีนี้คุณความดีอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณความดีที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่น ท่านพระโสณกุฏิกัณณเถระถือได้ว่าท่านทำหน้าที่ของลูกที่ดีซึ่งจะพึงกระทำต่อมารดากล่าวคือหลังจากที่ท่านได้บรรลุภูมิธรรมขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาแล้วท่านก็ได้เทศโปรดโยมแม่ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายซึ่งเป็นบริวารเดิมของท่านให้ตั้งอยู่ในภูมิธรรมอันสมควรโดยทั่วหน้ากัน นอกจากนั้นแล้วท่านยังได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางกล่าววาจาไพเราะ คือการแสดงธรรมของท่านนั้นจะแสดงด้วยถ้อยคำที่ไพเราะสละสลวยน่าฟังยิ่งนักท่านจึงได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะในทางกล่าววาจาไพเราะ ท่านพระโสณกุฏิกัณณเถระท่านได้ดำรงอายุสังขารและบำเพ็ญประโยชน์ให้กับพระบวรพุทธศาสนามาเป็นเวลานานพอสมควรแก่กาลแล้วท่านก็ได้ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานด้วยประการฉะนี้